หลังจากหมอวินิจฉัยว่าน้องกอกล้วยเป็นโรคปอมเปแล้ว ก็คือเราก็เดินทางไปรับเอนไซม์ทุกสองสัปดาห์ค่ะ ก็คือเดือนละสองครั้งที่โรงพยาบาลรามาที่กรุงเทพค่ะ ไปกลับก็เจ็ดร้อยโล ค่ะ ก็ ไปไม่เคยขาดเลยค่ะ เหนื่อยแล้วก็ต้องทนนะคะ ก็คือพากันไปตลอดสามคนพ่อแม่ลูกค่ะ
ก็โรคปอมเป้นี่เป็นหนึ่งในโรคหายากอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นโรคที่เกิดจากการขาดเอนไซม์ในการกำจัดสารโมเลกุลใหญ่ในเซลล์ เซลล์ก็ขยายตัวขึ้น เซลล์ที่มีผลกระทบก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ อาการของคนไข้ที่เป็นโรคปอมเป้ก็จะมาด้วยหัวใจโต หัวใจวาย แล้วก็จะมีปัญหาว่าการหายใจล้มเหลว ใส่ท่อช่วยหายใจติดเชื้อ แล้วก็เสียชีวิตภายในอายุไม่เกินหกเดือน ถ้าไม่ได้รับการรักษา เนื่องจากว่าบ้านของกอกล้วยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขามีลูกสองคนที่เสียชีวิตไป คุณหมอหัวใจที่โรงพยาบาลแรกก็เริ่มมองตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วค่ะ พออายุ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เริ่ม หายใจ เหนื่อยแล้ว เริ่มหัวใจโตขึ้น ก็เลยรีบส่งตัวกันมา เราก็วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคปอมเป้แล้วก็ได้รับการรักษาต่อ ถึงแม้เราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อเขาไม่ได้แข็งแรงเท่าเด็กทั่วไป แต่ว่าใช้ชีวิตไม่ต่างอะไรกับเด็กทั่วไป
แม่ก็ยังแอบกังวลว่าหมอเขาบอกมีวิธีรักษาแต่แม่ก็ยังคิดว่าโรคหายากมันจะหายยากหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
น้องกอกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นรายแรกและก็รายเดียวในประเทศไทยที่เป็นปอมเป้และได้รับการรักษาด้วยเอนไซม์ทดแทนตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า วัน เขาไม่เคยมีอาการที่เรียกว่าหัวใจวายหรือการหายใจล้มเหลวเลย การรักษาด้วยเอนไซม์ทดแทนเนี่ยนะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายซึ่งค่อนข้างสูง เราก็ได้ใช้การบริจาคเนี่ยค่ะจากหลายๆภาคส่วนนะคะเราก็ยังอยากให้เขามีโอกาสที่ได้รับการรักษาจนถึงเขาเป็นวัยผู้ใหญ่กันเลย เราก็หวังจะเห็นภาพนั้นในอนาคตนะคะ
แม่ก็คือสู้กันมาตลอดนะคะกับพ่อค่ะ หมอนัดก็คือไม่เคยผิดนัดไม่เคยขาดเลยค่ะ คือยังไงก็ต้องเอาน้องไว้ให้ได้ค่ะคนนี้เพราะว่าเสียมาสองคนแล้วค่ะ ยังไงต้อง ไม่ปล่อยให้น้อง ไปจากเราแล้วค่ะ